Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PARIWAT Roblox นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Even More Friday Night Funkin' นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ map นี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วแหละนะครับเปิดมาตอนเดือนสองนะครับเดือนสองวันที่ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็วันที่สี่เดือนสิบสามนะครับผมนะวันที่สี่เดือนสิบสามอ้าวก็วันนี้วันที่ผมอัดเลยนี่หว่า What นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมอ่าเกมดีเกมหนึ่งเลยนะที่หลายเพลงที่เรายังไม่เคยเล่นกันนะ ก็จะมีเพลงอ่าเพลงใหม่อย่างเช่น ซี จี ไฟว์ อย่างเงี้ยอ่าเพลงที่ยังเพลงที่ไม่เคยเล่นในในใน map Roblox นะ ซี จี ไฟว์ อย่างเงี้ยโมนิก้าเนาะ Neo อันนี้เล่นแล้วนะครับแล้วก็เฮกก็เล่นแล้ว บี สาม อย่างเงี้ยเอออ่าฝั่งบอสเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูละอ่ะฝั่งบอสเนี่ยถ้าเป็นฝั่งบอสใช่ไหมเราจะไม่สามารถเลือกเพลงได้เว้ยแต่ถ้าเราเป็นฝั่ง boyfriend นะครับเราจะสามารถเลือกเพลงรอผู้เล่นได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าเล่นให้ดูเพลงนึงแล้วกันเนาะ เราจะไปเอาเพลงแบบ อ่าอันนี้คืออะไรเนี่ยเพลงอะไรวะเนี่ย เนี่ยมีแต่เพลงที่เราไม่รู้จักนะครับบางอันเนี่ย บี สาม อย่างเงี้ยอ่าโอเคเนี่ยเราต้องเป็นหัวห้องนะเนี่ยอันนี้เราเป็นหัวห้องนะเราถึงเลือกเพลงเองได้โคตรโกงนะครับอ่ะ อ่าอันนี้เพลง อ่ะโอ้โห <laughs> เนี่ยถ้าผู้เล่นพลาดเนี่ยเสียงเพลงมันก็จะดับไปนะครับ คือไม่มีปุ่มให้ปรับนะครับปุ่มเพียวๆของเกมเลย โอ้ชิต ผมใช้ ดับเบิลยู เอ ดี กับลูกศรนะครับมันเป็นปุ่ม default ของมันเลยเพราะว่ามันปรับไม่ได้ ขอยกดีแฮก เอาให้ได้ <laughs> เรียบร้อยจบแล้วผมได้เจ็ดหมื่นเนี่ย เออทุกคนแล้วก็ เออไม่มีอะไรหรอกพูดไปงั้นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นฝั่งอ่าฝั่งนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเพลงอ่า ซี จี ไฟว์ ให้ครบทุกเพลงนะครับนะ ใครไม่รู้จักเนี่ยถ้าใครเคยฟังเพลงอ่า I See a Dreamer เป็นเพลงของ Dream Speedrunner นะครับทุกคนก็จะรู้จักคนนี้ดีแหละคนนี้เขาเป็นคนแต่งเพลงให้อ่า Dream นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเขาเล่นฝั่งนี้ เลือกเพลงกันด้วยนะเอาเพลงแรกเลยระดับ hard เลย เพลงของ ซี จี ไฟว์ นะไม่ใช่หรอกผมเล่นฝั่งนี้เพราะว่าอ่าถ้าฝั่งเขาเล่นพลาดเนี่ยเพลงมันจะขาดหายแต่มันไม่สนุก <laughs> ไม่ใช่หรอก <laughs> อุ้ยดังมาก อุ้ยเมื่อกี้จะปรับเสียง ไม่ทัน ถ้าเราพลาดเนี่ยตัวอย่างนะ เห็นไหมอ๋อ เดี๋ยวเราปรับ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  โอเค ไม่ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเนี่ยกลัวติดลิขสิทธิ์จังเลย ตื้อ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  Give me a break อ่ะอะไร มันมีเหงื่อแตกด้วยเพราะกดพลาดอะดิกดพลาดอะดิ Give me a break โต อ่าอันนี้คือเพลงแรกของ ซี จี ไฟว์ นะครับต่อไปเพลงที่สองเฮ้ยกูแพ้ได้ไงเนี่ยไม่จริง บ้า โป แพ้ได้ไงกดไม่พลาดเลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่ อ่าเพลงที่สองเลยโลกนี้ไม่ยุติธรรม โอเคนี่เพลงที่สองครับ
Walking like a man on stilts, I'm falling over. Walking like a
จริงๆผมก็ไม่ชินนะเนี่ยไอ้ปุ่มปุ่ม default ของเกมเนี่ย
Oh my, oh my, oh my, you got me. Oh my, oh my, oh my, you got me. Yeah. Taking it slow. Follow the flow. Making it, making it, making it, making it rain down. Making it, making it, making it rain. Wonderful wonder, wonder at night. Couldn't you be my guardian too? No, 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 no.
กดโหดจังว่ามันจะไม่พลาดหน่อยเหรอ เอาพลาดละ
I never knew love until when you found my, found my heart on the outside.
เกือบ เฮ้ย แพ้อีกแล้ว อะไรวะ แพ้อีกแล้ว ไม่ สามหมื่น โลกนี้มีทำเอาเพลงสุดท้ายเลย กดยากอะไม่ถนัดเลยอะฝั่ง default ไม่ค่อยปรับปุ่มอะไม่ได้มันปรับปุ่มไม่ได้
If you think you're fast, well, I'm a little faster.
โอ้ย
You're like a gazelle, I'm a lion, about to catch ya.
อ่า อ่า
I'm in the mood for a diss track venture. You're so weak, I'ma put you on a stretcher.
เอ้ย เอาเด็ ไอ้โอ้
Can you out like la la la? Might as well be doing this so la la.
เอาเด็เพลงเร็วเลยสู้เลยนะ สู้ตาย
Put a hole in you like blah, blah, blah. I just can't control that, ha ha ha.
เอาเด็เพลงเร็วสู้ตายเว้ย เอ๊ะ
Little baby boy, play it like a toy. I'll obliterate you, I'ma take all your joy with me, with me, with me. Bet I'ma take it with me. With me, with me. Bet I'ma take it with me. Rocking you out like la la la. Might as well be doing this so la la. Put a hole in you like blah, blah, blah. I just can't control that, ha ha ha. Keep it down, watch what your mouth say. Shut your mouth, shut your mouth, no, no. Little boy, you want, I'm a loser. Knock me down, knock me down, no, no.
อ่าพลาด
I tried my best.
โอเค มีอีกเพลงหนึ่งผมก็สงสัยเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บ ขอดูหน่อย มาแฮกเพลงอ่ะที่มันเขียนว่า ดี ดี แอล ซี อ่ะ แฮก มาเลือกกันหน่อย ดี ดี แอล ซี ไอสีชมพูอ่ะ เอาไปสีอันนั้นไปเลย เพลงเอาระดับ hard ไปเลย ไม่รู้ว่าเพลงอะไรสงสัยป่ะ โอเค
Three, two, one, go!
โอ้ เพลงอะไรวะเนี่ย เหมือนมาริโอเลย หนึ่ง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 เพลงอะไรวะเนี่ย แย่แล้ว โอ้ยเกือบพลาด รอดได้ไง เมื่อกี้ เมื่อกี้พลาดไปตัวนึงแหละ แต่ว่าไม่ได้พลาดไอ้ท่อนรัว แย่แล้ว มึงทำให้ใครเล่นเนี่ย <laughs> มัน เฮ้ยไม่จบเหรอ
เล่นอะไรอ่ะ
อัดคลิปอยู่
อัดด้วยดิ
โมนิก้าวะ
อัดเกมอะไร
อัดอยู่นึง
อัดด้วยดิ
อัดอยู่
อัดด้วยดิ
เฮ้ย อ๋อเพลงของโมนิก้า อ๋อเย้ย เย้ยเย้ย
อ๋ออัดเพลง
เออ เฮ้ยไม่สะท้อนได้ไง ไม่จริงไม่มึงอะ
แอคเลย
<laughs> ปิดไมค์กูด้วย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะเดี๋ยวขึ้นหน้าไม่งั้นดูประจานด้วย <laughs> โอเคขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้ครับใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบให้ไว้ใต้คลิปนะไม่รู้ว่า map มันอ่า map มันเล่นในมือถือได้หรือเปล่าแต่ว่า map นี้นะครับสามารถเล่นโซโล่ได้นะครับผมเพื่อทำการลองเพลงเนาะวิธีการเล่นนะครับก็ให้เราไปที่ฝั่ง Boyfriend นะแล้วก็เลือกเพลงที่คุณอยากจะเล่นนะครับอย่างเช่นผมจะเล่นเพลงอ่านี้เป็นระดับ hard เราสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับนี่เห็นไหมเล่นคนเดียวได้ไหมเหมือนเหมือนแบบแข่งกับตัวเองอะ เนี่ยแบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับนะก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันขอบคุณครับผม see you again next time ครับเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.